เอาแล้วไง ดวลเดือดสุดระทึกการแข่งขันวอลเลย์บอลหญิงลีก สาวไทยคว้าชัยนัดแรกเหนือทีมชุดใหญ่ลีกฟิลิปปินส์ วอลเลย์บอลหญิงทีมชาติไทย U20 นำทัพโดยวริศรา ศรีทะเลิศ พบกับทีมชุดใหญ่ลีกฟิลิปปินส์ ผลปรากฏว่าทีมสาวไทย U20 ชนะไปด้วยสกอร์ 3-2 เซต ด้วยสกอร์ 22-25 25-17 19-25 25-20 และ 17-15 คะแนน ส่งผลให้ทีมชาติไทยชุด U20 คว้าชัยนัดแรก ถึงแม้ว่าจะมีประเด็นดราม่านะฮะ ผู้เล่นหมายเลข 12 ของทางทีมฟิลิปปินส์นะฮะ ที่มีการพูดถึงเป็นอย่างมากในเรื่องของเพศสภาพที่ไม่ชัดเจนเหมือนกับผู้เล่นของเวียดนามก็คือตู้เย็นนะฮะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วสาวไทยของเราก็โชว์ให้เห็นนะว่าศักยภาพของเราที่เป็นรอง แต่ก็สามารถที่จะคว้าชัยชนะเหนือทีมชุดใหญ่ของลีกฟิลิปปินส์ได้นะ ก็เป็นกำลังใจให้น้องๆนะฮะ วันนี้ถ้าใครได้รับชมคือน้องเนี่ยใจสู้จริงๆนะ ยอมรับว่าน้องๆชุด U20 ของเราที่นำมาโดยวริศรา ศรีทาเลิศเนี่ย ก็ต้องยอมรับว่าใจสู้จริงๆฮะ สู้จริงๆ ยอมรับนะ ชนะมาได้ คลิปนี้คิดเห็นอย่างไร คอมเมนต์ใต้คลิปนี้เข้ามาแลกเปลี่ยนความคิดเห็นก็ได้ ขอคนละหนึ่งไลค์ เป็นกำลังใจให้น้องๆต่อไปฮะ อัปเดตข่าวสารสั้นๆ สวัสดีครับ